สบายดีบ่าวอ้วน
สบายดี
มื้อนี้พาบ่าวอ้วนมาพบพบพ้อกับสิ่งแปลกตากันแล้วบ่าวอ้วนฟังนี่ โอ้พี่น้องเอ๋ยน้ำตกพี่น้องเอ๋ย ปาดบ่าวอ้วนเป็นไงบ่าวอ้วน เป็นไหนงามบ่ โอ้ นี่แหละคือน้ำตกเมืองไทยมาฟังนี่บ่าวอ้วนมาฟังนี่ ปาดจะเคยมาบ่จะเคยเห็นมาแบบนี้
บ่บ่เคยเห็น
จะเคยเห็นอยู่ไส
ไปเห็นอะไรเขาถ่ายคลิป
เขาถ่ายคลิป
แม่น
มื้อนี้แล้วมาเห็นเองเป็นจังได
โอ้ตื่นอกตื่นใจก็บ่เคยเห็นจักเทื่อว่าสวยงาม
เอาเจ้าคือบ่พากันมาเบิ่ง
มาบ่เป็น
บ่เคยมาแม่นบ่เนี่ย
แม่นมันมา
เอามาฟังนี้มาฟังนี่ โอ้เป็นจังไดล่ะ เห็นแล้ว นี่คือน้ำตกพี่น้องเอ๋ยน้ำตก ปาดห้างไอคอนสยามพี่น้องบ่าวบ่เคยมาเลยเด้พี่น้องเอ๋ย เคยมาเห็นเคยมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้แล้ว วันนี้ก็ถือว่าพาบ่าวอ้วนมาอีกเทื่อหนึ่ง อ๋อ เป็นแนวใดเป็นแนวใด
สวยงาม
สวยงาม บอกพี่บอกน้องแน่ว่ามาแล้ว
มาแล้วเด้อ
เห็นแล้วเด้อเด้
เห็นแล้วเห็นแล้ว ใจหวัง
<laughs> พี่น้องเอ๋ยบาโบเองก็ถือว่าได้พาบ่าวอ้วนมาเนาะพี่น้องเนาะสัมผัสกับบรรยากาศที่บ่าวโบเราบ่เคยมาบ่าวอ้วนเราบ่เคยมาบ่าวอ้วนเราบ่เคยเห็น จากมุมนี้ได้บ่าวอ้วนบ่าวโบสิพาบ่าวอ้วนขึ้นไปด้านบนอีกบ่าวอ้วน จะมองเห็นข้างล่างที่สวยงาม อีกรูปแบบหนึ่งบ่าวอ้วนเลย นี่คือน้ำตกเด้ จะฮู้ว่าว่าเป็นน้ำตกบ่าวอ้วน
บ่
บ่ฮู้
บ่
เงือดบ่ว่าเขาเฮ็ดจังได
เงินมันก็เห็นจังไดเนาะเงินเงินอยู่
ฮะ เงือดบ่ ปาด จากมุมนี้เดี๋ยวเราไปด้านบนกันบ่าวอ้วนไป ฮะ
ทางนี้บ่
ไปไปทางนั้นไปทางนั้นไป โอ้โหบ่าวอ้วนบ่เคยมาเด้พี่น้องเอ้ย บ่เคยมาและก็บ่เคยเห็นเลยบอกเลยว่าบ่เคยมาบ่เคยเห็นบ่าวโบกับอาสา พาบ่าวอ้วนมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศที่ คนผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยสิบห้าปี บ่ได้ไปไสบ่ได้มาไสเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเห็นมาสัมผัส เอ้าเป็นจังไดเนี่ย
โอ้ ได้ขึ้นบันไดพิเศษอีกแล้ว
เป็นจังไดบันไดพิเศษ
ไม่นั่งยืนเทียนก็ขึ้นได้
บันไดหอได้
ได้ห่อได้เออ
บันไดหอได้อีกแล้ว ป๊าดบ่าวอ้วนเป็นจังไดงามบ่ ถูกใจบ่ นี่คือห้างไอคอนสยามเด้บ่าวอ้วน ห้างไอคอนสยามเนี่ย
นี่บ่
แม่นี่แหละ ความฝันจะเป็นจริงแล้ว
จริงเลย
ดีใจปะ
อย่างจะเคยมา
ความฝันเป็นจริงแล้วแต่มาเห็นแต่มาสัมผัสแล้วครับ สิ่งที่บ่าวอ้วนอยากมาที่สุดบ่าวโบ้พามาเด้อเด้อ
อ่าไปต่อ นี่บ่
แมน เป็นจังไดเป็นจังได บ่าวอ้วนฟังนี่ฟังนี่บ่แม่นตัวนั้นนี่ ฟังนี่ฟังนี่ เห็นบ่เห็นบ่
ขึ้นได้บ่
ขึ้นได้อยู่ นี่ฟังนี่ งามบ่งามบ่ เป็นจังได สัมผัสแรกเอาเป็นจังไดที่ไหนมาเห็นครั้งแรกเอาเป็นจังได
เห็นครั้งแรกคือว่าตื่นอกตื่นใจบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น
คือว่าครั้งแรกแค่ก็บ่ว่าเคยผ่านแต่ว่าบ่เคยแวะแต่เคยผ่าน
แล้วเจ้าฮู้ว่าว่ามีน้ำตกแบบนี้อยู่ในห้างแบบนี้
บ่รู้
บ่ฮู้ อ้าวแล้วคิดจังไดว่าไอ้โบสิพามา
บ่รู้เจ้าพามาเนาะเราอยากมาเจ้าเลยพามา
แล้วฮู้บ่ว่ามีน้ำตกอยู่ในนี่
บ่รู้บ่รู้
บ่รู้เห็นแล้วเป็นจังได
มันก็สวย
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสันด้วยนะ
มีทั้งสีแดงสีชมพูมีครบเบิด
มีครบทุกสี โอ้ ถูกใจบ่ล่ะวันนี้
ถูกใจแล้ว
ถูกใจบ่ล่ะวันนี้
ใจ
สมใจอยากมาแล้วบ่ <laughs> ก็ถือว่าอายกับพาน้องมาเด้ บ่าวโบเองก็สวัสดีพี่น้องสำบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ยบ่าวโบอยู่ในห้างไอคอนสยามมื้อนี้พาน้องไส้ลาบ่าวอ้วนเพิ่นอยากมาเห็นเพิ่นบอกว่าบ่าวโบ บ่าวโบพาน้องไปแน่น้องอยากไปไสที่สุดในเมืองไทย ไอคอนสยามว่าซั่น แต่ว่ามื้อนี้บ่าวโบกับพาน้อง ไส้ลาบ่าวอ้วนมาห้างไอคอนสยามแล้วนี่คือสิ่งหนึ่งนะความภาคภูมิใจที่อ่าบ่าวโบอยากให้น้องไส้ลาเห็นนั่นคือน้ำตกที่มีความสวยงามพี่น้องหนึ่งในเอเชียเลยก็ว่าได้ที่มีน้ำตกอยู่ในห้าง บ่าวอ้วนเป็นยังไงเห็นแล้ว
โอ้สวยงาม
นะ สวยงาม
อืม
<laughs> เจ้าภาพเนี่ยอย่ามาเบิ่งในบ่าวอ้วนเด้อนี่คือความงามนี่คือความอลังการของเมืองไทยพี่น้องบ่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ามารับชมพี่น้องการเดินทางก็ถือว่าสะดวกสบายเอาสิโฟกัสให้บ่าวอ้วนเห็นอีกทีนึงว่านี่คือน้ำตกเด้
นั่งนะ อ๋อ
เบิ่งมุมไหนก็สวยเบิ่งมุมไหนก็งามบ่าวอ้วนสีฟ้าสีเขียวอู้ บ่น่าเชื่อว่าเพิ่นจะเสกสรรปั้นแต่ง ธรรมชาติสวยงามขนาดนี้ พวน โอ้ยมุมไหนก็สวยมุมไหนก็งามพี่น้องเอ๋ย
ไปไหนต่อ
เป็นได้ไหนเจ้า
อยากไปทางนอก
อยากไปข้างนอก จักหน่อยสิพาไปอดใจอีกเทื่อนึงก่อน เบิ่งหน้าตาคือยังบ่ตื่นเต้นเลย ฮะ เบิ่งหน้าตาคือยังบ่ตื่นเต้น
ตื่นเต้นบ่
บ่าวอ้วนน่ะคือยังบ่ตื่นเต้นเลย เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ ถามเนี่ยเป็นจั่งใด ม่วนบ่ที่มาเนี่ย
ม่วน
เบิ่งคือจังเฉยๆเนี่ย
ม่วนอยู่
แล้วสิบห้าปีอยู่เมืองไทยเฮ็ดอิหยังอยู่
สิบห้าปีบ่
แม่น
เฮ็ดแต่งาน
เฮ็ดแต่งาน เงินเอาไว้ไส
เงินก็เฮ็ดสร้างเฮ็ดบ้านเฮ็ดนั่นเบิดแล้ว
เสียงคือจังเบาแท้
เฮ็ดบ้านเฮ็ดอันนั้นเบิดแล้วเฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน
เงินเฮ็ดเงินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเบิดแล้ว บ่าวอ้วนต้องมา ปลดปล่อยสร้างความสุขให้ตัวเองแหน่เด้
อ๋อ
มาเที่ยวแบบนี้เห็นว่าการเดินทางก็สะดวกสบายแม่นบ่
แม่น
การใช้รถสาธารณะ รถเมล์รถไฟฟ้าแสนที่สะดวกสบาย เดี๋ยวไปดูนั่นเห็นบ่ งามบ่
งาม
โอ้นอกจากน้ำตกแล้วฝั่งนี้ก็เป็นเบิ่งที่ละบ่าวอ้วน งามบ่งามบ่นี่
งาม
งามบ่ งาม จะเบิ่งพรมด้วยน่ะ เอามือลูบด้วยน่ะ เอามือลูบด้วยน่ะ พรมน่ะพรมน่ะ นี่พรมลานด่างนี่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 พรมนี่โอ้นุ่มบ่
นุ่มนุ่ม
นุ่มบ่ มานี่มานี่มานี่ ถามแน่ถามแน่เจ้าคือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่เจ้าเลี้ยวหาอีหยัง
อ๋อเป็นคนล็อกๆแรกๆนะนะ
เป็นคนล็อกๆแรกๆสงสัยแต่โดนไหนอาบาโบขอถามแน่บาโบขอถามบาอ้วนแน่ในฐานะที่มากันเป็นหยังคือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายานอีหยังนี่เฮ็ดหยังผิดบ่
บ่
อ้าวคือเลี้ยวเบิ่งจังซั่น
มันเคยเหลียวเลย
มันเคยเลี้ยว โอ้เป็นคนระแวงมาเลยเถอะ
คนละแม่
<laughs> เนี่ยเจ้าคิดเบิ่งดูว่าน้ำมันไหลลงมาได้จังได บ่าวอ้วน น้ำไหลลงมาได้จังไดเบิ่งดูน่ะ
ไหลก็ไหลลงมาได้
ฮะ
ก็มันไหลลงมาได้
น้ำไหลลงมาจาก ดาดฟ้าพี่น้อง โอ้อัศจรรย์ใจเนาะ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้บ่าวอ้วนมาฝั่งนี้โอ้โหคือมืดแท้ล่ะ
มืดบ่
อ๋อไปยังไหนน่ะ
มืดบ่
บ่มืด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 เห็นน้ำตกบ่
เห็นแล้วเห็นน้ำตกแล้วโอ้ บ้านเขาบ่มีได้แบบนี้
บ่มีบ่
มีแต่อยู่น้ำเขาน้ำหยัง
ข่อยบ่เชื่อว่าเจ้าบ่เคยมาบ่อ้วน
บ่เคยมา
แน่ใจ
แน่ใจ
อย่าตั๋วข่อยเด้
บ่ตัวแล้วเฮาเป็นคนเว้าจริงทำจริงนะบ่ตัวไป
มื้อนี้ข่อยฟ้าจะมาแล้วเพราะว่าข่อยอยากให้เจ้าเห็นในสิ่งที่ข่อยเคยเห็น นะแบ่งปันน้ำใจให้เจ้า สถานที่แบบนี้ เสียสละเวลาอันนี้คุณค่าข่อยกับพาจะมา เจ้าพาเมียจะมาเด้อ
เออจะพามา
มาถึกบ่ล่ะบัดนี้
ถึงอยู่
ถึกอยู่แม่นบ่ เบิ่งที่ละบ่อ้วน ปาดมีการเปลี่ยนสีเลยล่ะ เปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาจากด้านบนมองไปด้านล่าง โอ้
เออ
เอาจังซี่ มาแล้วมื้อนี้มีหยังอยากฝากถึงคนที่บ่เคยมา
อ๋อเดี๋ยวจะฝาก ไผสมมุติว่าไผบ่เคยมาไอคอนสยามก็มาเที่ยวได้พี่น้องคือว่าสวยงามก็เป็นห้างอีกห้างหนึ่งที่ว่าสวยงามพี่น้องอยู่บ่ไกลเพียง
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะมีน้ำตกอีกอ้าวปิดแล้ว
เพิ่นปิดแล้วเพิ่นก็เปิดเป็นระยะระยะเด้
มัน ปิดได้คือกันเด้อ
ให้จะพาลูกพาเมียจะมาเที่ยวเลยมาเล่นเด้อ พาอ้วนเด้อ โอ้ยมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝากได้ฝากเนี่ย อืม เอาล่ะพี่น้องที่ว่าบาวบูเองกับพาบาวอ้วนมาฮอดมาถึงสถานที่นี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นไฮไลท์ของห้างเลยคือน้ำตกนะเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดอาจจะในเอเชียเลยก็ว่าได้พี่น้องสำหรับท่านไหนที่อยากมาเนาะพี่น้องเนาะแรงงานลาวเฮาที่เฮ็ดงานในเมืองไทยก็มาง่ายแสนสะดวกสบายพี่น้องรถไฟฟ้าสายสีทองมาจอดฮอดหน้าห้างเลยพี่น้องนะจากสถานีรถไฟฟ้าสยามเนาะหรือว่ามาจากสถานีศาลาแดงก็ได้พี่น้องเอ้ยปลายทางบางหว้าแต่เฮามาลงสถานีกรุงธนบุรีพี่น้องแล้วมาต่อที่สถานี รถไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะสายสีทองมาที่เจริญนครพี่น้องลงถึงหน้าห้างเลยพี่น้องเนาะก่อนจากนี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบสำหรับท่านใดที่มักคลิปบาโบเนาะพี่น้องเนาะสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับบ่าวอ้วนเอ้ยลาพี่ลาน้องแน่
สวัสดีเด้อพี่น้อง เอ่อตอนนี้ก็สิจบก็เพียงเท่านี้พี่น้องที่มาเที่ยวห้างไอคอนสยาม
<laughs> ตาล็อกแรกไปล็อกแรกมาอยู่นะเอาไปไปไปบ๊ายบาย